เรียกว่ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโชครถแห่กับคุณนัทเมียโชครถแห่ อ่ะ คราวก่อนเนี่ยนะครับเราก็นำเสนอข่าวไปรอบหนึ่งแล้วนะระหว่างโชครถแห่กับภรรยาคุณนัทจุฑารัตน์ซึ่งเคยมีวิวาทะดังมากในสมัยที่ไปออกรายการโหนกระแส ล่าสุดนะครับหลังจากที่ข่าวว่าเขาคืนดีกันคราวก่อนแล้วเราเป็นหมากันนะเป็นแมวเมียวเมียว รอบนี้ครับสัมพันธ์รักสะบั้นรอบสองระหว่างนัทจุฑารัตน์ภรรยาโชครถแห่ประกาศเลิกขาดเหตุจับได้สามีคบชู้คาโรงแรมเจอแชทลับแถมยังไม่สำนึกยังแจ้งความจับเมียลั่นที่เคยออกตัวให้มาถึงวันนี้พอกันทีหลังจากที่มีกระแสข่าวดราม่านะครับเมื่อวันที่25กันยายน2566นะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝ่ายเมียก็ออกมาโพสต์อีกแล้วนะครับออกมาโพสต์อีกแล้วนะออกมาแฉว่านักร้องลูกทุ่งคนดังว่าถูกสามีนอกใจและให้เงินมือที่3ไป 200,000 จึงออกมาประกาศตัดขาดครั้งแรกแต่ฝ่ายชายโพสต์ง้อขอคืนดีขอโทษภรรยาและลูกกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ้างมีดื้อและผิดพลาดไปบ้างขอให้แม่ชนนเข้าใจในที่สุดกลับมาคืนดีกันอันนี้คือข่าวก่อนข่าวหลัง25กันยาที่ผ่านมาไปเจออีกครับนัดโพสต์ว่าอย่างนี้นั่งคิดอยู่ 4-5 ชั่วโมงว่าจะโพสต์ดีไหมแต่ก็กลั่นกรองมาแล้วว่าให้มันจบกันในโพสต์นี้เลยตลอดเวลาที่คบกันมา2ปีอึงไม่เคยซื่อสัตย์กับอูเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้หย่ากับอูเลยแต่พาจุดๆๆเข้าโรงแรมอึงจะไม่มีวันเจอรักแท้เพราะตัวอึงไม่เคยรักใครอูทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแต่ความดีฉุดผอฉอแบบอึงขึ้นมาไม่ได้จริงๆอูรู้มาตลอดว่าอึงจุดๆๆและเห็นแก่ตัวแต่อูคิดไม่ถึงว่าอึงจะจุดๆๆได้ขนาดนี้ซ้ำเติมได้ไม่ต้องปลอบคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองต่อมาไม่นานนัทก็โพสต์เดือดหาโชครถแห่ผู้เป็นสามีที่ได้โพสต์รูปยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรโนนไทยคาดว่าไปแจ้งความจับภรรยาข้อหาความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวของโชคถูกลบไปแล้วแต่นัทแคปหน้าจอไว้ได้ทันอุ๊ย เฮ้ย แคปไว้ทันเว้ย เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นคอขาดบาดตายนะสำหรับ คนอยากรู้อยากเห็นอย่างพวกเรามาดูกันต่อสิ อ้าวลบโพสต์เหรอมานี่อูลงให้เอาทำร้ายอูทำให้อูเสียใจทิ้งอูทิ้งลูกไปอยู่กับผอหยอแล้วมาแจ้งจับอูอู้หูลูกผู้ชายแฮชแท็กคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองแล้วเมียโชครถแห่ก็โพสต์ออกมาอย่างแซ่บมานะครับอ่ะ จบยังอ่ะล่าสุดมีอีกโพสต์ต่ออีกนอกใจอูกี่รอบก็ให้อภัยมาตลอด อยากทะเลาะกับใครในวงการบันเทิง อูก็ออกตัวให้จนคนด่าอูทั้งประเทศ อูก็ยอมเพราะรักอึง วันนี้อึงนอกใจอูไม่พอยังแจ้งความจับอูอีก ขอให้วันนี้คือวันสุดท้ายที่อูจะทน ลูกอู อูเลี้ยงเองได้ ส่วนตัวอึงกับครอบครัวอึงหาเลี้ยงตัวเองแล้วกันลาขาด นับว่าเป็นคู่ดราม่าที่ออกมาโพสต์กันอีกนะ โอ้โห จะกลับไปคืนดีกันไหมเนี่ย อย่าออกตัวแรงได้ไหม อย่าออกตัวแรงได้ไหม แรงทีไรเจ็บเองทุกที แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้ เรื่องผัวเมียเนาะก็อย่างว่าแหละครับ คนดีๆ ก็ต้องอยู่คู่กันเป็นธรรมดาครับ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันนะครับสำหรับใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจนะครับ โทรมาที่ 092-420-2599 ตัวละ 3,000 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ